ไปต่างประเทศทุกเดือนนะครับก็มีทั้งแถบยุโรปเอเชีย
ครับ
ด้วยความที่ผมจะต้องเจออากาศที่มันเปลี่ยนแปลง แบบต่างกันมากเนี่ยทำให้ภูมิแพ้ซึ่งผมก็เป็นมานานแล้วเนี่ยมันจะกำเริบจามมีน้ำมูกใสๆแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ถ้าหนักกว่านั้นก็คือจะเจ็บคอ จะตามมาด้วยอาการทอนซิลอักเสบอะครับ
เจ็บ ครับ
เป็นมาตั้งแต่เริ่มทำงานนี้
กี่ปีแล้วขออนุญาตถามกี่ปีแล้วครับ
สิบสามปีแล้วครับ
สิบสามปีแล้วโอ้โห
ก็เลยใช้วิธีกินยาแก้แพ้
ครับ
ตอนนั้นนะกินทุกวันวันละหนึ่งเม็ดเลย
ทานกี่ปีครับ
ก็ประมาณนั้นนะสิบกว่าปี
คุณหมอว่าไงฮะ
คุณหมอที่เวชศาสตร์การบินก็บอกว่าผมมีทอนซิลที่ค่อนข้างไวผิดปกติ
อืม
คือพอมี อากาศที่ผิดปกติหรือไปอยู่ในที่ที่มีควันบุหรี่เยอะๆจะทำให้การอักเสบมันมาได้ง่าย
อืม ครับ
ทีนี้ผมก็
อืม
เข้าไปดูในเว็บไซต์
อ้าว
ก่อนที่จะทานอะไรผมจะต้องศึกษาก่อนว่า
อืม
มันดีจริงหรือเปล่า ปลอดภัยจริงหรือเปล่า
อืม
ก็พบว่า
ที่เข้าไปดู
เออมันมีผลงานวิจัยรองรับ มันก็ไม่
ไม่เสียหายอะไร
ไม่เสียหายเลยที่จะลอง
อ่ากินครั้งแรกกี่แคปซูลครับ
สองแคปซูลครับ
สองแคปซูล
เท่าที่สังเกตได้ก็คือ พอเริ่มรู้สึกคันๆจมูกจะเป็นหวัดอะไรเงี้ย
เออ ทานเลย
มันก็จะไม่ค่อยเป็นหนักเหมือนช่วงแรกๆ
เออ
แล้วก็พอกินไปได้สักเดือนกว่าๆ
อืม
ก็เริ่มรู้สึกว่าสุขภาพโดยรวมรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนะครับ
แข็งแรงขึ้น
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับโดยเพิ่มถึงสองเท่า ในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูล เมื่อ ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น T regulator เพิ่มขึ้น ทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ และนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่มีอาการ ภูมิแพ้อากาศ อาการเหล่านี้หายไปและมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเกือบเป็นปกติอย่างรวดเร็วครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ